สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งช่องเอดีผีเจ้าป่าครับ เอา เปิดตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้อง เปิดตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้คนหลั่งไหลมาหลายครับพี่น้องครับ
อยากเสียตัวจังแต่เมียไอยังบ่เพลอ อยากเสียตัวจังแต่เมียไอยังบ่เพลอถ้าอายแน่เด้อเมียเพลอสีแบบไปถ้าอายแน่เด้อเมียเพลอสีแบบไปถึงอยู่นำเขาแต่คิดหอเจ้าเชียมา ถึงอยู่นำเขาแต่คิดหอเจ้าเชียมา น้องต้องทำใจได้แฟนเป็นผัวชาวบ้านน้องต้องทำใจได้แฟนเป็นผัวชาวบ้านเดินนานแค่น้อยที่เฮานั้นจบลอยกัน เดินนานเช่น้อยที่เฮานั้นจบลอยกัน มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตรึงใจมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งตรึงใจอยากมาทุกวันก็ยันไม่นานจำได้ อยากมาทุกวันก็ยันไม่นานจำได้ ว่าไอ้นอกใจลอยเมียมาเสียตัวว่าไอ้นอกใจลอยเมีย ยานเมียไอ้มานำราวี ยามลอยมาลีกับทุนหัวที่ป้าเมียก็ยังหักครอบครัวที่ถอนตัวกับน้องก็เสียดาย นัดแอบเสียมันเข้ากันหน่อย เมียก็คอยจอบมองจ้องสงสัย ยังลอยมาเสียตัวไม่กลัวตายเพราะหัวใจเฮาสองเรียกร้องมา เพราะหัวใจเฮาสองเรียกร้องมาเมียเพื่อเจอกันที่เก่าของเรานะจ๊ะ เมียเพื่อเจอกันที่เก่าของเรานะจ๊ะ รีสอร์ทกลางนามองเขาเคยนัดพอกันรีสอร์ทกลางนา มองเขาเคยนัดพอกันมือนี้บ่เสียงเพราะเมียจ้องตาเป็นมัน มือนี้บ่เสียงเพราะเมียจ้องตาเป็นมัน สถานการณ์บ่น่าไว้วางใจยังลอยบ่ได้ถ้าไอ้ก็เจอทูนหัวเมียเผลอเมื่อไรสิเฝ้าลอยเมียมาเสียตัว โคราชขอเสียงหน่อยเร็ว ยามเมียไอ้มานำราวี ยามลอยมาลีกับทุนหัว เมียก็ยังหักรอบตัวที่ถอนตัวจากน้องก็เสียดายนัดเอฟเสียมันเข้ากันหน่อย เมียก็คอยจอบมองจ้องสงสัย ยังลอย มาเสียตัวไม่กลัวตายเพราะหัวใจเฮาสองเรียกร้องมา เพราะหัวใจเฮาสองเรียกร้องมาเมียเผลอเจอกันที่เก่าของเรานะจ๊ะ เมียเผลอเจอกันที่เก่าของเรานะจ๊ะรีสอร์ทลางนามองเฮาเคยนัดพอกันรีสอร์ทลางนาเฮาเคยนัดพอกันเมื่อนี้บ่เสียงเพราะเมียมาเป็นมัน เมื่อนี้บ่เสียงเพราะเมียมาเป็นมันสถานการณ์ ไม่ว่าอ้างใจยังลอยบ่ได้ถ้าอายก็เดือดทูนหัวเมียเผลอเมื่อไรที่ข้าวร้อยเมียมาสีเสียตัว ขอบพระคุณครับผม ขอบคุณครับ ปาด
คนหลายครับพี่น้องครับ
ขอเสียงคนโสดได้แล้ว โสดก็ดี โสดก็ดี สี่ผู้ใดล่ะยาย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทางหน้าเวทีสุขุมสุขคนครับผมสวัสดีทางบัตรสวัสดีทางผู้จัดด้วยในวันนี้ครับพี่น้องที่เมื่อนี้เสียงกับบอกใครพี่น้องเอ้ยเสียงแหบเสียงแหบขออภัยไปงานหลายถ้าลูกๆตัวเกี่ยวลูกๆเขาเกิดมาแต่ลูกเด้อมาโปรโมทเพลงใหม่เฮา อยากได้ยินคำว่าขอโทษ
อ่า เรียนเซิร์นเด้อทีมงานศิลปินโตเกียวมิวสิกไทเฮา
อีหยังกับแม่ ขอบพระคุณมากมายครับ แม่ อีหยังกัดแตก
เอา
คือห่วงแหงเด้อ
กัดหยังก็
อีหยังกัดแงด
แอด แอดก็แอดสัน
พยาบาลพี่แม่คนเก่าคนเดิมครับคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมอีหยังแม่ มีลูกจักคน จักคน คนแรกซื้อหยัง คนที่สองซื้อหยัง คนที่สามซื้อบ้านมีลืมเข้า แม่เอ๋ยยี่สิบสามปีนี้หัวจะเป็นบ่าวที่แม่ แม่นบอ ลูกสองสีบาอย่างบอนี่พ่อห้างลูกสองสีบาอย่างบอ
กะสีว่าเป็นตะว่าปันไดดอกตีมาเอาเงินทางโอ้ย
ไปทางไหนก่อน
มาทางนี้ละ
เอาไปทางมาได้ก่อน
เอามาไล่สะก่อน
เดี๋ยวฝากเพลงใหม่พี่น้องน้ำครับผมแค่ได้ยินคำว่าขอโทษเพลงใหม่ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจากน้องก้องวายุครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ฝากไปติดตามในด้วยครับผมผลงานเพลงใหม่นะครับผมแค่ได้ยินคำว่าขอโทษนะครับ พี่น้องเคยฟังบ่เนาะ อายมานั่งเศร้า นั่งเหงาเศร้าอยู่ผู้เดียว เซ็งกับชีวิตโดดเดี่ยว เป็นอย่างคือเที่ยวอกหัก ความหักมันพอกระเทินขาดเขินความเข้าใจกัน จึงเห็นให้เขาเลิกกัน และบ่มีวันได้หวนคืนมา ผิดกันนับเถื่อบ่ทวน ยังหวนคืนมากัน เจ้าผิดอายก็โหทัน แต่บ่มีวันสิขอโทษเขา เจ้าผิดเจ้าเครียดที่อายบอกว่าอายบ่เข้าใจกัน
ไล่สดสันบ่ได้เลยว่าคอยถ่ายคลิปลงยูทูบคอย
หากแค่ขอโทษคำเดียวเท่านั้น
ช่องเอ็ดดี้ผีเจาะปากไปติดตามเด้อ
สิบ่มีวัน ที่เฮาเลิกลา
ช่องเอ็ดดี้ผีเจาะปาก อันนี้พ่อกันตั้งแต่ไปถ่ายหนังซอมบี้ไทยบ้านน้ำกันกับเอ็ดดี้
ก็แค่ได้ยินคำว่า
เด้อพี่น้อง
ฝากเนื้อฝากตัวน้ำช่องแอดดี้ผีเจาะปากนั่นเลยเด้อ
ขอ อายโกรธเดียวเด้อคนดี
เออไอ้ ซื้อเป็นพิธีกรเดี๋ยวไป
บ่อยากให้เรื่องลงเอยจัง
พิธีกรของค่ายโตเกียวมิวสิก
อายอยากสิมีเพียงเจ้า
อ่า วิทยามหาปอนเออซื้อเฟซเพิ่นเด้
ก็แค่เจ้าเอ่ยคำว่าขอโท
แล้วก็ ผลงานหลายชิ้นนะครับ
ษ คำว่าเขาจบ
ทางอ่า
ก็ลบเลือนไป
พวกไทยบ้านเนาะ
เจ้าผิดอายพร้อมอภัย
ตอนนี้ก็มาสังกัดเป็นพิธีกรของโตเกียวมิวสิก
เพราะหัวใจ
แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่เป็นตลกนักเบดี้ก็ได้ไม่เป็นระเบิด
แต่เจ้า เจ้าผิดเจ้าบอกขอโท
ติดตามติดตาม
ษ
เอาโอเค
อายโกรธเจ้าบอกเคยอ่อย
นะครับ
คนเด้อครับ
น้องนุ่งนะครับเออ
บ่แม่นรถคอย
รุ่นน้องอยู่นะครับพี่น้อง
พอสิได้คอยบรรทุกความ
ความมั่นกันตั้งแต่อยู่ ตั้งแต่สมัยไปถ่ายหนังซอมบี้ไทยบ้านน้ำกันนะครับ
อดทน จนฮอดมือนี้ก็ย้อนว่ามีแต่เจ้าผู้เดียวแต่วันนี้อายเบิดทางเดียวขอบินเดียวกับหัวใจหา ฝากพี่น้องติดตามเลยนะครับผม ขอบพระคุณนะครับ ฝากไปติดตามในทาง YouTube เลยนะครับ เพิ่งปล่อยได้อาทิตย์หนึ่งนะครับผม
ขอบคุณหลายครับพี่น้อง ระวังลมเด้อระวังลมเด้อ
ตอนนี้ร้องช่วยกันดังๆเด้อ ก็แค่ได้ยินคำว่าขอโท ก็หายโกรธแล้วเด้อคนดีบ่อยากให้เรื่องลงเอยจังสี อายอยากสิมีเพียงเจ้าข้างกายบอกแค่เจ้าเอ่ยคำว่าขอโทษคำว่าเฮาจบก็ลบเลือนไป เจ้าผิดอายพร้อมอภัยเพราะหัวใจอายฮักแต่เจ้า เจ้าผิดเจ้าบ่ขอโทษอายโกรธเจ้าบ่เคยอ่อย คนเด้อครับบ่แม่นลดคอยพอสิได้คอยบรรทุกความเจ็บ อดทนจนฮอดมื้อนี้ ก็ย้อนว่ามีแต่เจ้าผู้เดียว แต่เมื่อนี้ไอ้เบิดทางเดียวขอเป็นเดียวกับหัวใจอายมีฮักแท้น้ำเจ้ากะสา อายสิขอยาง บ่ยอมเจ็บ
อ่าสวยขยี้ใจยาวไปยาวไปครับอาจารย์นวัตตี
ซัวๆนะครับผม อ่ะ
เวลาเขาบหลายครับพี่น้องยาวเลยครับ
เง่าเลยบอก พิเศษให้สาวสวยด้านหน้าเวทีด้วยนะครับผม
เจ้าเขาเจ้าเขาผู้เบากล้อง
สวย สวยไอ้ใจสาวแม่นางนางมาที่ลูก ใส่กันเดินบ้านสวย อยากไกลที่ชิด แม่เจ้าสิมีลูกดี ก็บ่ได้ผิดกับพูดใจใจ สวย
เอวมีพลังงานสร้าง สัน ดอกวาสนา ของไอ้มา ได้ไหมคนดีสิมีบุญ ต่อสามีสิได้บายสี มามา
คนกำลังลังมาลังมาไหลมาครับพี่น้องครับ มาให้กำลังใจทีมงานโตเกียวมิวสิก แล้วก็ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
ดวงใจได้โปรดรับรักพี่
โอ้ย
ได้ไหม
น้องโปรแจม
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายให้มีดอกไม้ดอกหน้าคน สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ที่ซื้อบัตรซื้อจองตั๋วเข้ามานะฮะ ขอต่อไปนี้ผู้หญิงร้องช่วยกันดังๆว่า ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่หยอดยา หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือฟ้า ส่งความพี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอาบุญ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่หยอดยา หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือฟ้า ส่งความพี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดนับนัก ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตา ที่มาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หลอกหน้าคนดี หยุดที่การเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมียอาย น้าไม่หยอดยา ขอบคุณครับ
เสียงคนลือกันแล้วเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาให้มีสตังค์เขาก็หัวเลียก็ทางเบาไป เมียเช่าเมียเช่าส่งเสียงดังหน่อยสิจ้า โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายก็รักขอบใจกันที่พี่เข้ามามาควงพันน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จากดอลลา ก็พอได้เมียกินการศึกษาน้องเองก็ตั้งมาต่อยทางเรือแต่น้องเป็นทางที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรเสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้เนี่ยก็พากันเบาไป หันมารับฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเจ้ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งหลายที่เฮ็ดได้พ่อแม่เพิ่นหาอยู่ คนโสดคนโสดส่งเสียงดังๆหนึ่งทีจ้า ป้าโทรไปตาสะออนแท้
มีตั้งแต่ผู้โสดๆกันได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้เนี่ยก็พากันเบาไป หันมาฟังตัวฉันที่มาเล่าที่ฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งหลายที่ให้เฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นหาอยู่เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้เนี่ยก็พากันเบาไป โยกไหวโยกไหวนะจ๊ะ เฮ้เฮ้ ลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะทน มีบาลองและค่ารถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่ดีออแต่ตอนนี้นั้นไม่มีตังค์อยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะทน มีลุยวิตตองมีแต่มีคอนโดแต่น้องของน้องก็น้องว่าต้องเจอที่ออกมาคอนโดอยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะรู้ว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนตัวพี่ไม่มีบาลองแถมค่ารถพี่ส่งไม่ทัน กระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่นั้นไม่มีตังค์อยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนหกโมงเช้าพระมาแต่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นยังชิวกับพี่ก็ยังไม่ได้ดื่มไม่ได้ดื่มพี่กายก็เพ้อถึงรักเก่าศพเก่าเก่าอยู่เมื่อคืนรักเรานี่แตกหักเพราะเพียงเพราะว่าเราไม่มีเงินเดือนหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดคอยลืมไปนี่ว่าต้องลืมตอนที่น้องหมื่นแปดใครบอกใครเตือนอะไรที่พูดอะไรที่ก็ไม่ฟังน้องไม่ชอบคนตาเล็กแต่เธอบอกชอบคนบัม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 บาลาลัมบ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 าลาบาลัมบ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 าลาบาลัมบัมบัมพี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่มีคนโตน้องของน้ำตาน้องเขาต้องที่พี่ออกทับคอนโดอยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะดูว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนพี่ไม่มีปลาหลอกแต่อารมณ์นี้ต้องไม่ได้กระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่นั้นไม่มีตังค์อยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะรู้ว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะทน ขออนุญาตร้องช่วยน้องนะคะ
ชอบบรรยากาศในเราที่ไรรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใจไม่ได้เปรียบาเรือรถบราดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์ขันเปิดประตูสวรรค์ฉันโซดาบันหมดเมาเบาเดินกินข้างในแต่ก็ถูกใจนั้นนะเธออยากเป็นใจด้วยเธอน้ำมีดีกรีสื่อสารต่อเราดื่มน้ำมาพาเดี๋ยวมันน้ำพรอ่อนลงชมดาวเดินเดินลงแบบเรามาเรามาลงสนใจ อารมณ์ในรถของเราก็โบลิงยังมองไม่พอแม่พอเรื่องพอเราเย็นเย็น สุดตะกูที่กูรักษา อยากขอแค่คนเดินเดินเดินเป็นตัวเองไม่อะไร เดินลงลงเดินมาจนแก้วเรื่องของไม่มีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ อันนั้นโดนเป็นละกีตาร์ฉันจะเป็นน้ำเราไปสุดหาว่าดีรัก เรียงลงด้วยไทยสหายสุรา โคราชส่งเสียงหน่อยเร็ว อารมณ์ในรถของเราก็หอโกเล่นยังเมาไม่พอแม่พอเรื่องนาพอเราหยิบยืนอาจารย์สุนทรภูชินบุรชาอยากเจออยากขอแฟนคนเดินนี้รถเป็นตัวนี้สนิทไม่ไร แดดลมลมโผล่มานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ นักร้องเพลงกีตาร์ชนจำกันน้องเราไปสุขาวันนี้รำแพเลี้ยงลงด้วยไทยสหายสุรา ผลงานเพลงที่ใครๆหลายๆคนชื่นชอบและขอขึ้นมา เชิญให้เราครับผมแม่ไปอยู่มาทั่วประเทศแล้ว ยังไม่มีที่ไหนสุขใจเท่ากับอยู่บางโพ
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไปสักนี้เข้าไปพอคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้จะปากฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะว่าในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องคือทีมงานเพลินลำเพลิน
อยู่บาง